ณวันที่เรามีเงินก้อนแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดี เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินใช้มีกระแสเงินสดใช้ไปทุกเดือนทุกเดือนตามที่เราตั้งใจไว้ตามที่เราวางแผนไว้นะคะ บุญขอย้อนกลับไปที่โจทย์เดิมก่อนนะคะ ว่าคนคนนี้เก็บเงินเกษียณได้เท่าไหร่และมีเครื่องมือทางการเงินอะไรอยู่บ้างค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกับเงินก้อน 7,600,000 บาทนี้นะคะ วิธีแรกวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเอาเงินก้อนนี้ฝากธนาคารปล่อยไว้เฉยๆ แล้วก็ทยอยถอนเงินตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะ อย่างกรณีนี้นะคะ จะทยอยถอนเงินปีละ 300,000 หรือเดือนละ 25,000 นะคะ ถามว่าวิธีนี้มันดียังไง มันง่ายนะคะ มันไม่ซับซ้อน มันไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าถ้าเราถอนเงินด้วยการปรับอัตราเงินเฟ้อ 3% ทุกปีทุกปีแล้วนะคะ เงินมันก็จะหมดพอดีภายในระยะเวลา 20 ปีตามที่วางแผนไว้ค่ะแล้วถ้าเราอายุยืนกว่า 20 ปีเราจะทำยังไงเราจะไปเอาเงินมาจากไหน อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของวิธีนี้นะคะ วิธีที่ 2 คือการจัดพอร์ตบริหารเงินลงทุนเองเลยค่ะ พอร์ตนี้ก็อาจจะประกอบไปด้วยหุ้นปันผล อาจจะประกอบไปด้วยหุ้นกู้ อาจจะประกอบไปด้วยพันธบัตรรัฐบาล อาจจะประกอบไปด้วยกองทุนรวมที่ให้ปันผลสม่ำเสมอ หรือสินทรัพย์อื่นๆที่เรามีความเข้าใจที่เรามีความถนัดนะคะ ก็เหมือนฟรีสไตล์ค่ะ based on แบบความรู้ความเข้าใจของสินค้าการลงทุนที่มีเลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างกระแสเงินสดให้ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะ วิธีที่ 3 ถอนเงินด้วยกฎ 4% นะคะ หรือ 4percentrule ค่ะ 4percentrule เป็นแนวคิดของนักวางแผนการเงินชาวอเมริกันที่คิดไว้หลายสิบปีแล้วนะคะ วิธีที่เขาเสนอก็คือให้เราถอนเงิน 4% ออกจากพอร์ตการลงทุนหลังเกษียณอันนี้นะคะ โดยจัดพอร์ตการลงทุนเป็นสต็อก 60% แล้วก็บอนด์ 40% ค่ะ ถ้าเราทำตามนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มีการปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อแล้ว จะสามารถทำให้เรามีเงินใช้หลังเกษียณไปเป็นระยะเวลา 30 ปีค่ะ อันนี้คือแนวคิดของเขานะคะ บุญเลยเอาแนวคิดนี้ลองมาทำตัวเลขดูนะคะ ก็พบว่า 19 ปีผ่านไปเนี่ยเงินก็ยังเหลืออยู่ในพอร์ตด้วยค่ะ หมายความว่าถ้าเรามีอายุยืนมากกว่า 20 ปีตามแผนที่เราได้วางไว้นะคะ เราก็จะยังมีเงินใช้อยู่ แต่ในส่วนของการบริหารพอร์ตที่มีสต็อก 60% เนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสามารถรับความเสี่ยงในจุดนี้ได้ไหมนะคะ